มักกะลีผล เป็นพืชวิเศษชนิดหนึ่ง เกิดอยู่ในป่าหิมพานต์ ว่ากันว่า ขั้วลูกอยู่ด้านบนศีรษะ มีรูปร่างเป็นหญิง ผลสด รูปร่างสะโอดสะอง สมส่วน ผิวพรรณงดงามปานเทพธิดา เมื่อประมาณหลายหมื่นปีก่อน ครั้งที่พระเวสสันดร และพระนางมัทรี พร้อมด้วยบุตรสองคน คือชาลีกุมาร และกัณหาชินากุมารี ถูกเนรเทศจากพระนคร ได้เดินทางสู่ป่าหิมพานต์ และบำเพ็ญเพียร ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั้น ที่ป่าหิมพานต์มีสัตว์ป่ามากมาย อันตรายรอบด้าน ทว่าสัตว์ป่าทั้งหลาย เมื่อได้รับเมตตาจิตจากพระเวสสันดร ก็คลายความดุร้ายลง กลายเป็นมิตร นอกจากสัตว์ป่าทั้งหลายแล้ว ก็ยังมีดาบส ฤาษี นักศิษย์ วิทยาธร คนธรรพ์ ทั้งหลายเหล่านั้นอาศัยอยู่ หรือไปมาอยู่เรื่อยๆ พระนางมัทรีผู้มีรูปร่างโสภา บางครั้งออกหาอาหาร หาผลไม้ตามลำพังคนเดียว หากนักศิษย์ วิทยาธร ตลอดถึงฤาษี มาพบเข้า อาจตบะแตกแล้วล่วงศีลได้ ท้าวสักกะเทวราชเล็งเห็นเหตุร้ายนี้แล้ว เพื่อเป็นการป้องกัน พระองค์จึงเนรมิตต้นไม้วิเศษ ไว้รอบทิศ ณ ที่ไกลก่อนถึงถิ่นแดนอันเป็นที่พำนัก ของพระเวสสันดรและพระนางมัทรี รวมสิบหกต้น ต้นไม้วิเศษนี้ออกผลซึ่งมีรูปร่างเหมือนสตรี ผลโตเต็มที่จะมีทรวดทรงปานสาวงามแรกรุ่น แต่ผิวพรรณทรวดทรงองค์เอว รูปร่างหน้าตา งดงามปานเทพธิดา ซึ่งว่ากันว่า จริงๆแล้วผลหนึ่งผล ก็คือรุกขเทพธิดาหนึ่งนาง หรือเมื่อต้นนารีผลออกดอก เสมือนเกิดวิมานแห่งรุกขเทพธิดาขึ้นที่นั่น เมื่อติดลูกก็คือเทพธิดาจุติลงมาเกิดที่นั้น ความสวยงามสมบูรณ์แห่งผลนารีผล ในแต่ละผลนั้นจึงมีความสวยงามแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับบุญของเทพธิดาแต่ละนางด้วย เมื่อเหล่านักศิษย์วิทยาธรเดินทางมาพบเข้า หากจิตใจไม่เข้มแข็งพอ ตบะแตก ก็จักได้เสพบำเรอกับนารีผล เมื่อตบะแตก ฤทธิ์เสื่อม เหาะไปต่อไม่ได้ เมื่อไปต่อไม่ได้ ก็ไม่มีทางจะได้พบกับพระนางมัทรี การจะเดินทางต่อหรือออกไป จำต้องบำเพ็ญเพียรใหม่ ยกระดับจิตขึ้น แล้วจึงกลับออกมาได้ นี่คือด่านป้องกันไม่ให้ใครไปล่วงศีลกับพระนางมัทรี และเทพธิดาที่จุติไปเกิดเป็นนารีผลนั้น แต่ละนางก็ไปด้วยกรรมของตน มิได้บังคับไปแต่อย่างใด แม้ว่าพระเวสสันดร พระนางมัทรีจะเสด็จออกจากป่าเข้าเมืองไปแล้ว ต้นนารีผลก็ยังคงมีอยู่ในที่นั้น ตราบเท่าทุกวันนี้ ยังมีดอกหอมกรุ่น มีนารีผล ห้อยระย้าอยู่ดังเดิม แม้ลูกที่หมดอายุขัยจะร่วงหล่นเหี่ยวเฉาไป ลูกใหม่ก็ขึ้นมาแทนที่ไม่ได้ขาด ว่ากันว่าบางครั้งฤาษีที่บำเพ็ญเพียรจนตบะแรงกล้า กิเลสสงบระงับ เพื่อจะทดสอบจิตตน ก็จะเหาะไปที่ต้นนารีผล มองดูนารีผลนั้น ว่าตนจะตบะแตกหรือไม่ บางครั้งฤาษีผู้เป็นอาจารย์ อาจจะพาลูกศิษย์ไปทดสอบระดับจิต ไปฝึกควบคุมจิตที่นั้นก็มี และยังว่ากันว่า พวกนักศิษย์วิทยาธรมักจะเหาะไปเก็บนารีผล อุ้มมาเชยชมแล้ว ฝึกจิตใหม่ ค่อยเหาะกลับออกมา นารีผลเป็นที่ต้องการของสัตว์วิเศษ หรือคนธรรพ์เป็นต้น รวมถึงวิทยาธรทั้งหลาย ผู้ยังไม่หมดในกามราคะ ดังนั้นการที่นารีผลจะเหี่ยวแห้งคาต้นแล้ว ร่วงหล่นนั้นเป็นไปได้ยาก ก่อนจะโรยลาจะมีเทวดา สัตว์วิเศษ และวิทยาธรเป็นต้น มาเก็บเอาไป ดังมีเรื่องราวได้กล่าวไว้ในอรรถกถาเกี่ยวกับนารีผลในตอนหนึ่งว่า ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ ณ กาสิกรัฐ เจริญวัยแล้ว ถึงความสำเร็จในสรรพศิลปศาสตร์ แล้วบวชเป็นฤาษี มีมูลภากาผลในป่าเป็นอาหาร ยังอัตภาพให้เป็นไปในป่ากว้าง ครั้งนั้นแม่เนื้อตัวหนึ่ง เคี้ยวกินหญ้าอันเจือด้วยน้ำเชื้อ ในสถานที่ปัสสาวะของพระดาบสนั้น แล้วดื่มน้ำ และด้วยเหตุเพียงเท่านี้เอง มันมีจิตปฏิพัทธ์รักใคร่ในพระดาบสจนตั้งครรภ์ นับแต่นั้นมาก็ไม่ยอมไปไหน เที่ยวอยู่ใกล้ๆอาสมนั่นเอง พระมหาสัตว์กำหนดดูก็รู้เหตุนั้นอย่างทั่วถึง ต่อมาแม่เนื้อคลอดบุตรเป็นมนุษย์ พระมหาสัตว์จึงเลี้ยงทารกนั้นไว้ด้วยความรักใคร่ว่าเป็นบุตร ตั้งชื่อให้ว่า อิสิสิงคกุมาร ในเวลาต่อมา พระมหาสัตว์จึงให้อิสิสิงคกุมารผู้รู้เดียงสาแล้วบวช ในเวลาตนชราลงได้พาดาบสกุมารนั้นไปสู่นารีวัน ซึ่งก็คือป่านารีผล แล้วกล่าวสอนว่า ลูกรัก ขึ้นชื่อว่าสตรี เช่นกับดอกไม้เหล่านี้ มีอยู่ในป่าหิมพานต์นี้ สตรีเหล่านั้นย่อมยังชนผู้ตกอยู่ในอำนาจตน ให้ถึงความพินาศอย่างใหญ่หลวงได้ ไม่ควรที่เจ้าจะไปสู่อำนาจของสตรีเหล่านั้น ดังนี้แล้ว ครั้นในเวลาต่อมา ก็ทำกาลกิริยา เป็นผู้มีพรหมโลก เป็นที่ไปในเบื้องหน้า ฝ่ายอิสิสิงคดาบส เมื่อประลองฌานกีฬา ก็พักอยู่ในหิมวันตประเทศ ได้เป็นผู้มีตบะกล้า เป็นผู้มีอินทรีย์อันชำนะแล้วอย่างยิ่งยวด ครั้งนั้นพิภพของท้าวสักกะเทวราชหวั่นไหว ด้วยเดชแห่งศีลของพระดาบส ท้าวสักกะเทวราชทรงใคร่ครวญดูก็ทราบเหตุนั้น ทรงพระดำริว่า พระดาบสนี้จะพึงยังเราให้เคลื่อนจากความเป็นท้าวสักกะ เราจะต้องส่งนางอัปสรคนหนึ่ง ให้ไปทำลายศีลของเธอ ดังนี้แล้วทรงพิจารณาเทวโลกทั้งสิ้น ในท่ามกลางเหล่าเทพบริจาริกา จำนวนสองโกฏิครึ่งของพระองค์ มิได้ทรงเห็นใครอื่น ซึ่งสามารถที่จะทำลายศีลของพระอิสิสิงคดาบสได้ นอกจากนางเทพอัปสร ชื่ออารัมพุสาผู้เดียว จึงรับสั่งให้นางมาเฝ้า แล้วทรงบัญชาให้ทำลายศีลของพระอิสิสิงคดาบสนั้น นางอารัมพุสาเทพอักษรนั้น เข้าไปหาอิสิสิงคดาบสนั้น ซึ่งประกอบความเพียรในกลางคืนแล้ว สรงน้ำแต่เช้าตรู่ ทำอุทกกิจเสร็จแล้ว ยับยั้งอยู่ด้วยฌานสุขในบรรณศาลาหน่อยหนึ่ง จึงออกมากวาดโลงไฟอยู่ นางยืนแสดงความงามของหญิงอยู่ข้างหน้าของพระอิสิสิงคดาบสนั้น นางอารัมพุสาแสดงมารยาหญิง เย้ายวนจนดาบสหนุ่มหลงไหล และในที่สุด ดาบสหนุ่มก็ถูกทำลายศีล